ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วก็เบียง
ลงไปแค่แห่นะคะ
จับไว้นะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ว้าย
เฮ้ยอย่าเอาลงดิลงดิ
เอ้า ก็เมื่อกี้มันลงอ่ะ
จะมีตาบอดปลาตาบอดมาหรือเปล่า
เฮ้ยสนุกสนุกสนุก ถ้าหนูจับจับได้อ่ะ
ฮะ
สีได้บอสีเฮ็ดได้บอเฮ็ดได้หรือเปล่าสีเฮ็ดได้บอเฮ็ดได้หรือเปล่า
เพราะว่าเพราะว่าไปซื้อเอาดีกว่า
ไม่ได้กินอ่ะ
อ้าวมา
ทำบุญครับ เมื่อคืนไปทำบาปมา
วายตายแล้ว
อ่า
เอออุ้ยน้องแบบ
ปล่อยสัตว์ ปล่อยกุ้ง ปล่อยปลา
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ